สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ รถคันใหม่ป้ายแดงนะครับผม รถใหม่ป้ายแดง
ทำเหมือนกับคนไม่เคยมาเนาะ
เออ
เข้าบ้านไม่ถูก
แฟนคลับแฟนคลับ
โอ
อ๋อ้
ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาขามาซะงั้น เอาขาตั้งกล้อง
คนขับคนใหม่ไง ก็เลย
อ่ะ
พาอ้อมไปทั่ว
นี่นะคะ
พี่แอนซื้อใหม่เหรอ
ซื้อใหม่ที่ไหน ไปใส่ล้อมา
อ๋อ
โอ้ย
รถใหม่ป้ายแดง
ป้ายแดง
ล้อใหม่ล้อใหม่
เอามาเลยมาเลย
ผมขึ้นหัวข้อแล้วเนี่ย รถใหม่ป้ายแดงนะเนี่ย
มาช่วย
โอ้ยเราก็วิ่งตามรอบ
สวัสดีครับ
ปู่เลย
ป้ายแดงที่ไหน เอาไปซ่อม
ล้อใหม่
อ๋อมาซ่อมมา
ไปใส่ล้อใหม่มา
เสือช่วยยกแกหน่อย
ครับผม
อ้าวเสือพาไปคนยก
อ่ะผู้ชายเด้อผู้ชาย
เสือล้อหน้านะ
ขึ้นไปดีกว่า
อ้าว ไปในรถไหวไหม โอ้วิ่งซะรอบของปู่เลยกว่าจะหาที่ลงได้ไป
เมื่อกี้เดินตามพี่มาไปนู่น
ไม่ใช่ พาไปบอกให้แกเลี้ยวซอยแรก แกก็มาเลี้ยวซอย
เสือล้อหน้านะ
บอกก็
ติดไปอีกจับตรงไหนดี โอเค
ตัวนี้ว่างทางก้นมัน
โอเค เดี๋ยวลงไปก่อน
ครับผม ถอยถอยถอย
โอ้วิ่งรอบองค์ปู่เลยนะคะ ป้ายแดงหาที่ลงยากนะคะ
เดี๋ ยวเสือกับยายสมอนก็เดินตามคอย
ตอนแรกวิ่งตามรอบองค์ปู่แล้วก็กวักมือน่าจะคนขับจอดนะคะ
เปลี่ยนคนขับเปลี่ยนคนขับ
โอ้เปลี่ยนคนค่ะ
อ๋อเปลี่ยนคนขับก็เลยไม่มีที่ลง
ใช่
อ๋อ
ไปเปลี่ยนล้ออะไรมา
Test หน่อย test หน่อย
เปลี่ ยนล้อด้านหลัง
test หน่อย test หน่อย
ใส่ยางใน
ยังไง
ใส่ยางในสอง
test หน่อยลองขับดู
พอดีเราไปเลือกตั้งกลับมาแล้วยางมันหลุด
ครับ
เพราะว่ามันไม่มียางในไง
แพงไหมเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง
นะ ก็ เท่าไหร่นะ
280เส้นละ140
ครับ เส้นละ 140
อ๋อก็ถูกดีเนาะไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงเนาะ
จ้าจ้า
ลองดู
เอา test หน่อย test หน่อย
เอา test หน่อย
เดี๋ยวปิดไอ้นี่เครื่องมันไว้ก่อนส่วนสำคัญ
โอ้ย
ขี่ดู
เสียใจมันตากฝนตั้งแต่พี่ไปซ่อมรถ
ว้าย
ลองขี่ดูก่อนจ่าเอ็มบอกว่าให้
ฝน
test ดูหน่อย
ตกหนักมากเลยอยู่ที่หนองแวงน่ะมันก็ตากฝน
บอกโอ
อยู่ที่
อยู่ข้าง
้
หนองแวงตกหนักกว่านี้อีก
หลังนะ
จ้าจ้าจ้า
เหรอ
น้องเสียงตกหนักมากเลย
ตกหนักมากเลย
อ๋อมันโดนแล้วลอง test อ่ะ
เช็คไอ้สมอนถือ
ไป
เช็ค
test ก่อน
ใช้การได้หรือเปล่า
ว่าใช้ งานได้ไหม
ดูกุญแจนะ
ยายลบมา
เอ้ยถอยได้ถอยได้
อ๋อถอยได้เราขับรถแม่น
ว้าว คนขับรถเก่งอยู่แล้วนะคะ
เก่ง พี่เสือขับไม่เป็นนะสามล้อเนี่ย
ยายก็ขับไม่เป็น ขับเป็นแต่สองล้อนะอ้าวมือเดียวก็ได้เหรอ
โอเค เป็นยังไง
อ้าว
อ้าวเดินหน้ายังไม่ไป เมื่อกี้มันไหลไปนั่นน่ะ ไปแล้ว
ไปแล้วก็ค่อยกลับมาพอ กลับมา
โอเคเจอได้เจอได้
เอารองเท้าร่วง
มันไม่ถอยเลย
ฮะ มันไม่ถอยเหรอ
ดินมันเหนียว ดินมันเหนียวไงฝนมันตก
นี่มันไม่ถอยมันไม่ไป
มันตากฝน
เออมันไม่ไปอ่ะ เอาไปอยู่ อ๋อแบตมันหมด
โอ
เอา
้
แล้วทำยังไงทีนี้
เอาไปชาร์จ
เข็นไปชาร์จเข็นไปชาร์จกัน
เอาไปชาร์จมันก็ได้แหละ
เอาไปชาร์จค่ะ
เอา
เอาไปชาร์จที่บ้าน
ขึ้นรถเอาขึ้นรถอีกเหรอ
ไม่เอาไปชาร์จที่บ้าน
อ๋อนึกว่าจะเอาขึ้นรถอีก
สายชาร์จ สายชาร์จอยู่เนาะ
อยู่
อ๋อชาร์จมันมีสายชาร์จอ๋อ
ใช่แบตมันหมดแบตมันหมดมันก็เลยไม่ไป
อ๋อ
แบตมันหมด
อ่ะ โอเคขอบคุณมากนะคะพี่มา
นึกว่า นึกว่าจะเอาไปชาร์จที่ร้านอีก
ไปชาร์จตรงนี้แหละ
อ๋อ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจนะครับหลังฝนตก โอ้
ศาลาริมน้ำ
จะเข้ามาถึงแล้วค่ะ
ปลามาปล่อยได้
เคยได้ยินหรือยังศาลาริมน้ำ ชิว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 เดี๋ยวแป๊บเดียวก็แห้งแล้ว
น้ำมันไหลอยู่น้ำมันไหลไป
น้ำมันไหลไปนู่นแล้ว
นี่นะครับก็ตกเกือบ2 ชั่วโมงนะครับฝน ขัง ตรงหน้าห้องน้ำนะครับเนี่ยเป็นศาลาแล้วก็ผ่านเป็นสวนหย่อมนะครับ พาเดินดูสวนนะครับ
สดชื่นสดชื่น คนดูแลสวนก็หัวเราะยิ้มร่าเลย
หัวเราะ
งดรดน้ำใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องรดน้ำอีกหลายวันเลย
วันเดียวเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวมันก็แห้งแล้วเนี่ยแป๊บเดียว
แอดเสือก็หาปลานะครับผม
เสียงแอดชัยดังมาถึงนี่เลยอ่ะ
ใจรายงาน
เบาเบาโอ้ย
บิวบิวบิวใช่บิว
บิว
นี่นะครับในสวนก็จะประมาณนี้นะครับ ฝนตกเกือบ2 ชั่วโมงนะครับ สำรวจพี่ สำรวจพื้นที่หลังฝนตกนะครับ ก็ท่วมขังเป็นบางจุด
แต่นี้ครับจุดเดียว นะครับ เดี๋ยวค่อย ตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนทางนะครับ เดี๋ยวลุงปูตัวหนอนหมดก็จะโอเคเลย
ใช่ครับ
ตัวหนอนเรายังไม่ได้ปูถ้าปูตัวหนอนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ FC เป็นแบบนี้เลยครับแห้งเลยนะ
ไม่มีขัง
ไม่มีขังครับเพราะว่ามันเป็นดีไซน์มันก็จะผ่านตัวหนอนลงไปสู่ ทรายแล้วก็ดินนะครับจะไม่ท่วมขัง นี่ครับงดงามเลยตัวหนอนข้างบนนะครับ สาธุกับ FC ทุกท่านนะครับที่ร่วมบุญตัวหนอนมา เดี๋ยวตัวหนอนก็มานะครับเรายังไม่ได้ปูไม่เสร็จนะยังปูไม่เสร็จนะครับ นี่เป็นบรรยากาศครับ
เป็นไร
ครับโอ้ชมบรรยากาศฝีมือครับรับปูแบบอุ้ย สุดยอดจริงๆ สุดยอดสุดยอดนี่ครับอุ้ย
เป็นไรเยอะเปล่า ฮะ
นะ
บ่นอยู่คนเดียวอ่ะ
สุดยอดสุดยอด คนละระดับเลยอันนี้ระดับสูงฮะชั้นสูงมันระดับสูงครับ
<laughs> คนมีระดับ
คนมีระดับคนมีระดับ
สาบานเลยใครไหวหรือเปล่าฟ้าผ่าเนี่ย
โอ้ยผมไม่ได้อยู่ใกล้จ่าเอ็มครับห่างจ่าเอ็ม
<laughs> ไม่มีไม่มี
เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ร้องว่าจ่าเอ็มมาแล้วร้องเลย
ไม่มี
สาบานเลยใครไหวหรือเปล่าจ้า
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะ
ครับ
ไม่ได้สาบานมีแต่ขอครับ ขอรางวัลที่หนึ่งครับ
มี <laughs> แต่ขอพร
ขอปู่รางวัลที่หนึ่งครับปู่บอกได้เดี๋ยวปู่จัดให้นะฮะ นี่ครับ งดงามเลย FC
ไอ้ที่ด้านนั้นเนี่ย
นี่ครับ นะเผลอๆเย็นนี้น่าจะตกอีกหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูนะครับ แต่ตกมาเที่ยวนี้เราชุ่มฉ่ำเลยเพราะว่า
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
อบอ้าวมาหลายวันมาก อบอ้าวมาหลายวันมาก
ปู่ก็ได้เล่นน้ำนะครับปู่
พุ่งลงมาเลย นะครับพุ่งลงมาแรงมากๆเลย นะครับตอนที่ขับรถมาผมก็
นี่ครับองค์ปู่ก็ได้เล่นน้ำนะครับ
ไม่ตก อีกรอบ
โอเคนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับผมสวัสดีครับ